โย่ สวัสดีครับพี่น้อง มา อ่อมปลาไหลแซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ ปลาไหลครับเนี่ย อะไรครับ ซื้อมาแต่ตลาดครับ ครับ อ่ะ ตรงยังมาไหมครับ ซอยเลยครับ มักตอนใหญ่ตอนน้อยซอยลงไปครับ ส่ำนี้ครับ นี่ โอ้ ปึ๊บ ใส่ไป อันนี้นะครับ ตำเคียงครับ ตะไคร้ครับ ซอยตะไคร้ลงไป อันนี้มาครับ เคียงใส่ลงไปครับ ตำเคียงครับ ตะไคร้ใส่ลงไป นี่ ต้องยังมากไหมครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไปเลย พริกครับ หอมแดงครับ เกลือครับ
เอาเด้อ
ตำครับ
เกลือเด้อ
พอบาดเนี่ย ปึ๊บ เอามาซอยบาดเนี่ย <laughs> มาครับ หม้อแห้งแล้วครับ เคี่ยวลงไปเลย ครับ เดือดเลยครับ ใส่ลงไป
เอาไปแล้วครับ
ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ปลาไหล <coughs> ปลาไหลลงไป โอ้ หัวครับ นี่ครับ หัว ดึงถิ่มเลยครับ หัวแล้วครับ ปลาแดกลงไปครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ย
นี่ครับ ปลาแดก ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว ปลาแดกโคกครับ โอ้ เปิดฝาได้บ่เนาะ มาถึง จักทัพพีพอครับ
พอแล้ว
หัวครับ บัดนี้ หัวยัง
ผงนัว ผงนัว แนวแซ่บ แนวแซ่บ
ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับ ขั่วเลยครับ
นี่พ่อมันอยู่ในกินแซ่บแล้วฮะ
จนกว่ามันสุกครับ
วิ่งกูจะวันไม่กินแซ่บ เอาก็เปิดไฟแห้งเลยอยู่
จำแล้ว
มาครับนี่ครับผัก ต้นหอมครับ บะอือหน่อยครับ ยอดพริกครับ ผักฟันสิงโตครับ นี่ครับกับยอดพริกครับเบิ้งยอดพริก
เดี๋ยวฟันที่ตัวให้เบิ่งไหมนะ
นี่
เดี๋ยวซัดซัดซัด
ใบฟันสิงโตครับ สารพัดซ้ำกับปีผักครับมาก็ยังมาไม่ซอยลงไปเลย
จะมักใส่เนาะ เอางามแน่
ต้องยังมากไม่
กิน
ไม่เห็นอยู่ทงเลยเนาะมา
เสียพี่ก็เอาเฮ็ดเลย
บะอือครับ มีคนอยู่นี่สี่คนบ่
หาไปเลย
เออเอา บะอือหน่อยอีหลีครับนี่ครับ
เอาลงมาเลยนะบักอือเอาลงความกันเลยนะเออ
เริ่มไป ยอดมันนี่ครับ
เอาแม่นะแม่ใบนะมันลงน้ำนั่นนะ
เริ่มไป
ก็ได้จริงเขาขัวใบนี้ซะนั่นมีความกันได้อาจารย์
โอ้ยไปที่หลัง
เอาใบอ้อมแซมไหม
นี่ผมแห้งปวด
บอกว่าผมแต่เขาไปกินใบนั้นบอกผม
ยอดพริก ใส่ลงไปครับ เรียบร้อยครับหัวครับ ผ่าสุกครับช่างเอาผักใส่ครับ เรียบร้อยว้า ผักลงไปครับ
เอาลูกโอ้ยเอาเอาเอา
นี่น้ำมันต้องใส่ครับหัววันหัวหอม
น้ำเยอะไหมเนี่ยครับพี่ น้ำเยอะไหมเนี่ยเพราะมันเริ่มหิวแล้ว
ใส่ลงไปเลย
เยอะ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 
นี่
ข้อขูดเอาทีเดียวของเราคือนะเออ
อย่างไปเลยเป็นมุนก่อนนะ
ขูดออกมาจากก้อยพักอยู่ใส่น้ำซึมก็แบบนั้น ว่าผมไม่พักแค่สิเอาพักใส่ก้อยไหม พักยังก่อนพักปั้นถึงโตไม่ใช่ไหม มันว่ามันก็สิบ่ขมมาเนาะว่า
ใส่ลงไป
จะมาลงหรือยุ่งก่อน
น้ำเติมแล้วครับอันนี้ นี่
ของเรา
ผมมันลำมัน
ปิดฝาครับ
เอาบ่คนบ่
นี่ครับคุณเด็ก นี่ นี่นี่ไปไหน
มันมีอีกแล้ว
มาครับ เรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับ เอามาเลยใส่มากินน้ำกันครับตักเลยครับตั้งยังมาไหม ใส่เลย โอ้นี่น้ำจังไรครับ โอ้ มาครับมา กินข้าวน้ำกันครับโหดครับ สอนอครับโอ้ย นี่ครับ
ไปฮื้อไปฮื้อ
หอมปลาไหลครับ ทอดเขียดครับ เคี่ยวปลาแดกครับ ย่างเป็ดทอดไก่ครับ
ปัญหาเอาตั้งไหมกูมาหา ข้างหลังมึง
เดี๋ยวครับซิมมันก่อนครับ
หัวขาไหม ทางสูงมันงูเลยนะ นี่ถือว่า
ผมลำ เดี๋ยวครับมา
ครับ
นะครับ
โย่ครับโย่พี่น้อง
ไปนะครับออมปลาไหลครับ
มันเสียไหม